สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะฮะ ข้อมูลใหม่นะครับเด่น10หน่วยล่างตัวเดียวนะครับ เน้นที่ หน่วยล่างตัวเดียวนะครับสูตรนี้ นะครับสมาชิก ก็ เน้นไปที่หลักหน่วยล่างนะเดียวนะครับเพราะว่าตามสถิติมันเดินที่หลักหน่วยล่าง ไปสูตรใหม่นะครับก็ลองจับคู่หาดูนะ ไปสูตรใหม่นะครับนะ ไปสูตรใหม่เด้อ จะใช้ก็พิจารณาเอานะครับนะสูตรเก่าก็หลุดเยอะนะฮะ หลุดเยอะมาก ก็มาว่ากันไปตามสูตรการคำนวณ นะครับ ว่ากันไปตามสูตรการคำนวณตัวเลขนะครับนะมาดู แนวทางนะครับเด่น10หน่วยล่างตัวเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอชี้แจงนะสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ผมด้วยก็แล้วกันนะครับมาดูงวดแรก คำนวณได้0นะครับผลรางวัลที่ได้60ก็เข้าที่เลข0ในหลัก หน่วยนะ เป็นงวดแรกนะครับ ถัดมาคำนวณได้2ผลรางวัลที่ได้42นะครับเข้าที่เลข2เป็นงวดที่2นะครับ ถัดมาคำนวณได้1ผลรางวัลที่ได้3เข้าที่เลข1ในหลัก หน่วย
อันนี้ประกอบพื้นได้บ่นี่
เปิดค่อยๆด้วย
ฮะ
ถัดมานะครับ คำนวณได้9ผลรางวัลที่ได้89นะครับก็เลข9เข้าไปที่ หลักหน่วย ล่างฮะเป็นงวดที่4นะครับ เป็นเด่น10ล่างนะครับเด่น10หลักหน่วยล่างก็เดินดีอยู่แต่อยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับเดี๋ยวไปเด่นไปนะครับ นะ ถัดมานะครับ คำนวณได้1นะผลรางวัลที่ได้2 1เข้าที่เลข1นะครับ เป็นงวดที่5นะครับนะ ไปสูตรใหม่นะครับนะถัดมานะครับคำนวณได้6ผลรางวัลที่ได้4 6แล้วก็ เข้าที่ หน่วยล่างนะครับเป็นงวดที่6ด้วยกันนะครับนะก็ ชอบก็ แคปหน้าจอไว้ดูสูตรการคำนวณนะครับ ไปดูสูตรการคำนวณพร้อมวิธีคิดวิธีทำนะครับอยู่ช่วงท้าย นะก็จะใช้หลักพันหลักนะครับนะหลักหมื่นหนึ่งครั้ง ร้อยบน4ครั้งนะครับ0ไปบวก0ก็ได้0 0ไปบวก8ได้8ดังนั้นนะครับ ในรอบนี้ตัวที่ได้ก็คือ8นะฮะ สมาชิกได้8นะครับ 8นะครับ8งั้นใน รอบนี้ฮะ8แอด จับคู่ไว้ให้ก่อนนะเผื่อจะมานะครับก็จะเป็น38นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมาตามที่จับคู่ไว้รอให้ก่อนหรือเปล่านะ38นะครับนะ เด้อ38นะครับก็ ลองพิจารณาดูครับถ้าชอบก็หา ติดไม้ติดมือไว้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้ทุกท่าน38นี้ ลืมนะครับใช้ในวันที่16นะครับ8 67นะครับนะ ฝากเป็นแนวทางให้สมาชิกพิจารณากันครับ สำหรับในคลิปนี้ โชคดีครับ ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามานะครับ รับชมนะฮะเรื่องเล่าแฟนเพจทางเพจ Facebook มาตามต่อสูตรหน่วยบนเทียบชน2สูตรได้ตัวเดียวนะครับมา ตอนที่แล้วนะครับก็มาหนึ่งนะใครดูนะครับใครรับชมต่อเนื่องก็จะเห็นนะครับนะ ขอชี้แจงสักนิดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วเด้อใครไม่เห็นก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะมาดู นะทีนี้นะฮะ มาดูตรงนี้กันใครที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเด้อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ มาดูทั้ง2สูตรนี้นะครับเป็นสูตรอย่างละ2ตัวมา1ตัวเทียบชนกันนะมาที่เลข1นะครับผลรางวัลที่ได้ก็คือ0 4นะครับ0 4 1ก็ที่0 4 1นะครับ ตัวนี้คือ5นะ เป็นสีม่วงนะครับเป็นเลข5กับเลข1นะครับ สองสูตรชนกัน ก็มาตามที่ได้คำนวณนะครับนะสูตรนี้ นะครับสมาชิกนะ ชนอยู่ที่1นะครับมาเลข1นะครับชนอยู่ที่เลข1ทีนี้มาดูในงวดนี้กันนะครับนะจะได้ตัวใดเนาะ วิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับนะ ขอสรุปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็สรุปนะครับ ชนอยู่ที่เลข1เนาะ ชนอยู่ที่1เด่นที่2กับ5เด่นอยู่ที่1รอง2กับ5นะฮะเด่นที่1มาตัวชนนะครับนะ พอเราออกได้ที่ได้0 4 1นะครับรองที่ได้คือ0 4 1ก็เข้าไปที่เลข1ในงวดของวันที่1นะครับ8 6 7นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูในงวดนี้กัน ก็วิธีทำเป็นสูตรง่ายๆนะฮะก็จะใช้นะครับ เป็นของวันที่16นะเขียนตรงนี้ก่อน16 8 6 7นะครับ ผลรางวัลที่1ฮะที่ได้ มาก็คือ407041สูตรที่1ครับ407 041สูตรที่2เหมือนกันครับ407 041อ่ะ ก็นะครับเอา สูตรที่1นะครับใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลัก พัน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ บวก5คงที่นะครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งนะครับ10บน2ครั้งแล้วก็หน่วยบน1ครั้งนะครับเป็นผลลัพธ์มา งวดนี้จะชนหรือเปล่าเนาะไม่มีใครรู้แหละนะก็ พิจารณาว่ากันไปตามสูตรนะครับนะ4บวก7เป็น11 11ไปบวก1เป็น12 12ไปบวก5เป็น17นะครับบวก1คงที่ได้8ได้8นะครับ สูตรที่2ฮะ4 0ไปบวก7ได้7 7ไปบวก8เป็น5 5บวก1เป็น6ได้6นะครับได้6นะ7ไปบวก4บวก4เป็น8 8ไปบวก1เป็น9 9บวก7เป็น16อ่ะถูกต้องครับได้6บวก1คงที่วันนี้อ่ะ สมาชิกมีตัวชนนะ ชนอยู่ที่เลข7นะครับ สมาชิกเด้อ ในวัน งวดประจำวันที่16ชน7นะครับเด้อ เดือนที่7ก็ไปรอลุ้นกันนะครับนะทีนี้ไปตั้ง กลับไปที่หน้าแรกนะครับสมาชิกนะหน้าแรกเด้อ นะครับหน้าแรก ดังนั้นนะครับสูตร A สูตร A ได้ อะไรนะลืมแล้ว สูตร A ได้7กับ8โอ้อันนี้ สีม่วงนี่6กับ7สูตร B นะครับ สูตร A ได้7และ8ชนกันอยู่ที่ เลข7นะครับก็มารอลุ้นกัน ชนอยู่ที่7นะครับเด้อ ก็รอลุ้นกันนะครับในวันที่16 สิงหาคมนะครับ2567นะ ก็ให้สมาชิกพิจารณาเป็นแนวทางกันนะครับ กับหลักหน่วยบนตัวเดียวเทียบชน20วันนี้7ตามนี้ครับชอบก็นำไปใช้เด้อสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ท่านสวัสดีครับ